สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาว RYOKO นะครับ วันนี้เอาคันนะครับ งาน jigging นะครับ นี่ ตระกูลแบบเหยื่อหนักๆนะครับ ตัวนี้เป็นงาน custom build นะครับ ให้ดูลวดลายกันก่อน สี สี dark blue นะครับ อ่า ชื่อรุ่นของเขานะครับ เป็นคันของ RYOKO นะครับ รุ่น Violet Viper นะครับ ความยาว หก ฟุตนะครับ weight จะมีอยู่ด้วยกัน สอง weight นะครับ มี หกร้อย กรัม กับ แปดร้อย กรัมนะครับ คันในคลิปนี้จะเป็นตัว แปดร้อย กรัมนะครับ ก็คือเหยื่อ แปดร้อย กรัมนั่นเอง วัสดุนะครับที่ใช้ก็จะเป็น Toray Solid Carbon นะครับ Material จากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ ตัวรูปแบบตัวด้ามคันนะครับ นี่เป็นงาน slow เลย มีทั้ง bait ทั้ง spinning นะครับ ไกด์ที่ใส่นะครับ ก็จะเป็นไกด์ฟูจิ ฟูจิซิกนะครับ ทั้ง bait ทั้ง spinning เลย spinning ก็จะเป็น เค ดับเบิลยู เบอร์ สามสิบ นะครับ ส่วน bait ก็ฟูจิซิกเช่นกันนะครับ ทรง เค ดับเบิลยู นะครับ เรามารีวิว คันกันเลย ตัวคันนะครับสำหรับงาน spinning นะครับ ตัวด้ามนะครับ อี วี เอ เป็น อี วี เอ ยางแข็งนะครับ ตรงตูดจะเป็นแหวนทอง ไล่ขึ้นมาก็จะปิดแหวนทองนะครับ ดิ้นได้นะครับ สีตามนี้เลย สี match กับ ตัว blank นะครับ blank เป็นสี dark blue เนาะ อ่า ตรงส่วนใน resist นะครับ ตัวด้าม นี่จับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น อี วี เอ คั่นด้วยแหวนทองนะครับ แล้วก็เป็น resist ฟูจิ ตรงนี้ก็จะมีสี เป็นงาน paint นะครับ เป็นฟูจิเนาะ foregrip ด้านบนนะครับ ขยายได้สุดนะครับ ไม่ติดล็อกอะไร ขึ้นมานะครับ นี่มีสติกเกอร์ RYOKO อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เดินดิ้นได้นะครับ สำหรับคัน spinning นะครับ นี่ไกด์ฟูจิซิก สีเงิน พันดิ้นได้ตามนี้นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็น เกียร์ซีรีส์ ให้ดูชัดๆกันไปนะครับ ขยับขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก <coughs> ทิปท็อปนะครับ เบอร์ใหญ่ๆกันไปเลย ทิปท็อปตัวนี้นะครับ ขาเขาจะอยู่ด้านใน เวลาเราวาด วาดคันนะครับ สาย ข้ามมาฝั่งตัวนี้นะครับ มันก็จะลูดลงไป ไม่ติดตรงขา frame guide นะครับ ตัวนี้เป็น งาน spinning นะครับ ส่วนงานคัน bait ดีไซน์จะเหมือนกันนะครับ ดีไซน์จะเหมือนกัน งานคัน bait ตัวด้ามนะครับ สีเดียวกัน ดีไซน์สีเดียวกัน นะ การพันดิ้นได้ การใช้แหวนเหมือนกันนะครับ รีซีท ฟูจินะครับ ใส่ได้ทั้งรอกทรงกลม รอกริเวอร์แดกตัวใหญ่ รอก light jig รอกอ่า ตระกูลทรงหยดน้ำเบอร์สามร้อย พวกนี้ใส่ได้ครับ งาน slow เหยื่อหนักๆ พิษเหยื่อหนักๆ นี่ ให้ดูความเงางามของตัวรีซีทนะครับ ฟอร์กิฟด้านบน อี วี ปั่น RYOKO Violet Viper นะครับ ความยาว หก ฟุตนะครับ แม็กเหยื่อ แปดร้อย กรัม ตัวนี้จะเป็นงาน solid นะครับ คัน solid เป็นงานคาร์บอน อ่ะ มาดู guide frame สีเงินนะครับ ฟูจิ ตัวแรกนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวที่แปด ตัวที่เก้า ตัวที่สิบ เหมือนกันนะครับ tip top tip top จะเป็นแบบนี้ ดูตามในคลิปได้นะครับ นี่ เก้าบวกหนึ่งนะครับ ไกด์งานคัน เบสนะครับ วันนี้เป็นรีวิวนะครับ ของตัวคัน RYOKO Violet Viper นะครับ มี หกร้อย กรัมกับ แปดร้อย กรัมนะครับ เป็นแม็ก อ่า เป็นอะไรล่ะ เขาเรียกว่าน้ำหนักเหยื่อละกัน หกร้อย กรัม แปดร้อย กรัมนะครับ ดีดีสำหรับคอสายงาน slow นะครับ ส่วนตัวรุ่นที่เป็นสีม่วงนะครับ ก็จะมีอยู่ อ่า ไม่ใช่สีม่วง สีชมพู ก็ยังมีอยู่ ตัวนี้จะเป็นพิเศษหน่อยหนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีแค่สอง weight นะครับ Dark Blue เนี่ย Dark Blue เขาก็จะมีสอง weight มีแค่ หกร้อย กรัม กับตัว แปดร้อย กรัม ตอนนี้สต็อกเหลือ แปดร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคัน RYOKO Violet Viper นะครับ แบงค์ดีครับ ตัวชุดนี้ แข็งตึกๆนะครับ คัน speed นี่ไกด์ใหญ่อยู่ครับ เบอร์ สามสิบ ข้อดีของซิกก็คือสายวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ ตัววงของเขาจะทนการเสียดสี แล้วก็ระบายความร้อนได้เร็วนะครับ ลงขาเฟรม ขาเฟรมนี่ก็จะแข็งแรงนะครับ ของฟูจิขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ RYOKO Violet Viper สำหรับงานคันบิวนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน หากใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามทางบริษัท ที อาร์ วาย Fishing Tackle จำกัดได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี RYOKO Thailand ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ